ำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอวิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการไฟยเย็นพบประชาชนสวัสดีครับกลับ,บ,บมาพบกันเฉลยกันกับรายการไฟยเย็นพบประชาชนครับผมคุณทองไฟยเย็นครับผมจอมไฟยเย็นครับคุณพอด ก็มาพบกับรายการสามคนอละเวนนะครับไม่ใช่เลยไปเย็นปาจอมวันนี้ครบรอบเดี๋ยวเราจะคุยลุงสนามหลวงสแตนบาร์อยู่แล้วฮะเราก็จะวันนี้จะคุยเรื่องครบรอบอะไรครับอ้าวฉลองค่าพี่เอเดนอ้าวไม่ใช่เหรอนี่ก็มีการย้อนประเด็นของบันซื้อเนาะเดี๋ยว ก็สแตนบายเราช่วงนี้เรามีสเตตัสอะไรกับอาจารย์สมศักดิ์หรือเปล่าถ้าพูดถึงโดยรวมมันมีเยอะกว่าสเตตัสของอาจารย์สมศักดิ์เตรียมคือการพูดคุยอ่าพูดคุยกับอาจารย์ปวินอพันธ์ครับเป็นคลิปครับเป็นไลฟ์สดเมื่อวานในช่วงเวลานไไม่เป็พิยุทธ์จันโอชาเดี๋ยวผมพยายามจะหาทามดูดคลิปออกมาแล้วเอาไปกระจายใน youtube ซึ่งจะได้ดูกันัว่าเป็นหัวข้อการสนทนาเรื่องการเปลี่ยนผ่านรัชกาลครับแล้วก็อ่ามีสเตตัสหนึ่งนะครับลูกหลานจะ อายใจที่มีพ่อเป็นคนซามเป็นกรรมการเลือกตั้งภายใต้ระบบคอสชอที่ไม่มีเลือกตั้งมาสองปีเสร็จกินเงินเดือนเดือนละเป็นแสนถ้าไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักละอายพูดแบบบ้านๆคือไม่ใช่คนที่หน้าด้านจริงๆนั่นแหละทําไม่ได้หรอกไม่ต้องมีการเมืองอะไรมากแค่มีความเคารพในตัวเองนิดเดียวคนเขาก็ไม่ทํากัน สมัยก่อนเป็นฝ่ายซ้ายสู้กับการใช้อำนาจปิดกั้นความคิดประชาชนพอโตขึ้นมาได้ดิบได้ดีจากการรับใช้อำนาจนิยมทำตัวเป็นคนรับใช้ที่ขยันขันแข็งของอำนาจนิยมผมไม่เรียกสุนัขรับใช้แบบที่พวกเราผมสมชัยและคนอื่นๆสมัยก่อนชอบใช้กันนะครับผมรักหมาไม่ต้องการให้หมาเสียเครดิต <c oughs> คอยชงเรื่องเล่นงานการแสดงออกของประชาชนคือขยันเป็นพิเศษคงจำกันได้ว่าตอนที่เริ่มมีพรบรประชามมติสมชัยก็ไปแจ้งความด้วยตัวเองโดยกรกตไม่ได้มีมติอะไรเลยคือเสนอหน้านะครับแสดงความขยันให้ผดกการดูเองเลยนะครับก็แท็กไปที่คุณสมชัยศรีสุทธยากรน,นครับหลังจากมีข่าวสมชัยจ่อชงเอาผิดนักสแสดงเพลงไม่รับร่างชี้เข้าข่ายพรบอรคอมและขัดประกาศคอสช,อชอนะครับอ่าครับ สมชายนี่ต้องห้าเป็นเพจวงไฟเย็นไม่เขาเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกันต่อต้านอำนาจนิยมมาด้วยกันแต่ว่าเฮ้ยเขาต่อต้านกานด้วยกันเหรอสมชายสีสุธยากรเนี่ยนะจริงเหรอยุคไหนยุคไหนาไม่แด่เขาอาจจะต่อต้านอธิการรุ่นนั้นก็ได้แหมเขาบอกแค่อำานาจนิยมไม่ใช่เหรอไอคำถามที่เราข้องใจเมื่อกี้ลุงสนามหลวงอาจจะมีคำตอบก็ได้เอออะไรที่เราข้องใจกันเมื่อกี้สมชายไปร่วมงานอะไรกันสงสิ์เยมอ่ะเดี๋ยวเราจะต่อสายหาลุงสนามหลวงนะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่าฮัลโหลคุณลุงครับอ้า oh, เสียงชัดเจนดีนะครับคุณลุงเป็นยังไงบ้างครับอาทักทายพี่น้องไหนคุณลุงครับวันนี้ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีกับตัวข้าพเจ้าเองที่ uh. ได้ครองราชมาถึงเจ็ดปี <S <S 2> <S 2> <S 2> พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายขอให้พวกท่านได้แสดงความยินดีคนเกจ a t i o n ทรงพระเจริญลองลิฟตเจ็ดสิบปีมานี้หวังว่าทุกคน คงจะทราบซึ้งกันดีแล้วนะแล้วก็ประเทศเราเป็นเอกลาชมาได้ทุกวันนี้มีความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครแม้แต่เกาหลีเหนือก็ยังงงก็เพราะเรามีสถาบันกษัตริย์ที่ไม่เหมือนใครที่ฉลาดปาดเปลืองที่สุดในโลกฉลาดจนประชาชนไม่รู้ว่าตอนนี้ตายไปแล้วหรือยังจบข่าว ต่ทีนี่คใครจะถามเรื่องอะไรนะคมมณิษ์ด,ด่าเจ้าเลยก็สมัยก่อน,นสมชยัยเป็นใครอะไรมายัางไงจากไหนถ้าลุงสนามหลวงพอมีข้อมูลก็เล่าให้ฟังเรื่องนีครับทาไมสมจักเจมถึงพูดถึงในมุมของเมื่อก่อนต้านอํานาจนิยมอะไรมาด้วยกันเดี๋ยวนี้ไปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขออภนะัยนะบรรดาฝ่ายทรายทั้งหลายแหละคือไอ้โกที่เคยไปคบมนิดมาก่อนเนี่ยมันจะมีลักษณะอนุรักษ์ค่อนข้างมาก เพราะมันเพ้อฝันว่าจีนดีงงินจีนดีอย่างนี้ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะพอเปิดประเทศจีนเมื่อสามสิบสี่สิบปีก่อนเนี่ยไอ้บรรดาคนที่กลับมาเรียนพอเรียนจบได้ทางานพอไปถึงเมืองจีนมันงงเลยตอนนั้นเมืองจีนเริ่มเปิดใช่ไหมไอ้ลูกจีนหลานจีนทั้งหลายแหละก็ไปเมืองจีนไปที่ทีสองทีเลิกไปครับทำไมเพราะเมืองจีนนี่มันเป็นร้านขายยาประเภทขอ เคยได้ยินไหมประเภทกอเพรขอคือจริงที่ประเภทขอขอชิบหายเลยไปเดี๋ยวขอนุ่งขอนี่จนไอสมาคมจีนต่างๆนี่เลิกไปเมืองจีนนะไอสิ่งที่คุยว่าใหญ่โตอะไรเนี่ยมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคอมมิวนิสต์รุ่นก่อนเนี่ยจริงๆที่เข้าป่าเพราะว่าโดนบีบให้เข้าไปไม่ได้เต็มใจเข้าถ้าอยู่ก็ตาย พอเขาเปิดก็ออกมาหมดเลยรวมทั้งไอ้คนที่ไม่ใช่นักศึกษาคนที่อยู่ก่อนก็ออกหมดเลยคือถ้าเปิดทางใช้การเมืองงการทหารมันก็ออกหมดเลยอันนี้อันที่หนึ่งนะในด้านความคิดนะคนที่เป็นคนที่ยุกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเพราะความเชื่อเป็นเพราะความศรัทธาคิดว่ามันดีงั้นดีอย่างนี้ซึ่งมันก็ดีแต่มันปฏิบัติไม่ได้เหมือนในหลวงอสอนคนเป็นคนดีที่ตัวเองเฮียนะ มันปฏิบัติไม่ได้ครับไอความดีอุดมคติมันจะมีต่อเมื่อมันมีระบบระบอบที่ดีมีการตรวจสอบสูงรุ่นที่สมศักดิ์เกียร์มันพูดอยู่เรื่อยไงอต้องมี accountability คือต้องมีความรับผิดชอบเจ็สิปีคลองราดถ้าประเทศมันแย่เป็นปเผด็จการแค่แข็งภูมิพลต้องออกไป่าราชวงศ์ต้องไม่มีอันนี้เรียกว่า accountability คุณมีอำนาจ แต่ว่าคุณต้องมีความรับผิดชอบตรวจสอบได้ระบอบคอมีิวเตถรงนี้จริงงมันตรวจสอบไม่ได้แต่มันอาศัยความขัดแย้งว่าถูกต่างชาติลุกลานในโซเวียตช่วงนั้นพอดีว่าพระเจ้าซารนิโคลาสมิรัสปูตินฮะไปทำสงครามแล้วแพ้ประเทศเละเทะหมดเลยแล้วเมสีก็ไปหลงสเสน่ห์ลัสปูตินอะไรเงี้ยหรือแม้แ่เองตัวเนที่ว่าใช้จ่ายสุริสุราะ พระเจ้าหลุยไปสร้างวังแวร์ซายเงี้ยนะคือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือประเทศจีนในญี่ปุ่นมันบุกหรือแม้แต่ในประเทศรอบๆบ,บ้านคืออเมริกามาลุกลานเขาอ่ะเพราะฉะนั้นเขาชนะอเมริกาเขาเลยล้มเจ้าไปด้วยเป็นของแถมม,มันชนะด้วยเงื่อนไขคนละอย่างไม่ได้ชนะด้วยอุดมการณ์จริงๆนะเขาชนะเพราะต่างชาติมันบุกนะต่างชาติบุกก็เลยคมนอก็เลยชนะไปด้วย แต่เวลาปฏิบัติแล้วเนื่องจากขาดการตรวจสอบเนี่ยอ๋อคือไม่มีการตรวจสอบคล้ายๆกับมันตัวมันพักเดียวมันตรวจสอบอะไรมึงเลอกกูเลอกมึงอะ่ะ<ต>ใช่ไหมก็ยังไม่ได้เต็มที่ของการในเรื่องตรวจสอบเหมือนระบอบประชาธิปไตยมันเป็นธรรมชาติว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ไม่มีการถ่ายเทน้ํานิ่งมันก็ต้องน้ําเน่า The Rolling Stone หินที่กลิ่งนะต่ไคร่น้ําจะไม่เกาะประตูบ้านลูกบิดที่บิดตลอด มันก็จะสนิมไม่ขึ้นไปขึ้นที่มือคนบิดบ้านที่เปิดเรื่อยๆนะปวกจะไม่อยู่บ้านไหนถ้าไม่มีคนอยู่จะปวกขึ้นถ้ามีคนอยู่เปิดไปเปิดมาปวกมันไม่อยู่อะไรก็แล้วแต่เหมือนปลาเป็นย่อมไหวทวนน้ํามันไม่มีปลาไหลไปตามน้ํามันต้องไหวทวนน้ำอย่างน้อยๆมันก็แข็งแรงเป็นแอโรบิกในตัวนะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันต้องเคลื่อนไหวเป็นใดานามิกพูดถึงิจริๆแม้แต่าศาสนาเองนะ อย่างยกตัวอย่างมาศาสนาเนี่ยลบกันชิบหายวายป่วยสี่ห้าร้อยปีนะตายกันเป็นล้านในยุคนึ่งคนไหนไม่เชื่อจะถูกขาวว่าเป็นไมหมดถูกทรมานถูกเผาทั้งเป็นตอนนี้เขาเข็ดแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาแบ่งมาสองนิกายแล้วตอนนี้แม้แต่โป,ป๊บก็พูดถึงไอ้สิมชนเห็นไหมโป,ป๊บบางทีก็ไปจับมือกับศาสนาอื่นคือคุยกันคือความเป็นมนุษย์มากขึ้นมนุษย์ มันต้องอยู่กับมนุษย์ปัจจุบันไม่ใช่เอามนุษย์ที่มันตายเป็นพันๆปีมาอ้างไม่ใช่การ<ค>โบรกนดรูปแบหบนึ่งแหละครับว่าศาสนานี้เรารักสันติที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าใช่ครับจริงก็อาจจะเป็นอย่างไงก็ได้ที่จริงนะก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ศาสนาเนี่ยมันต้องเป็นเครื่องมือมนุษย์ศาสนาจะมาแบ่งแยกมนุษย์อยู่เหนือมนุษย์ไม่ได้นะครับพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายแล้มันจะอยู่เหนือมนุษย์ไม่ได้เพราะมนุษย์เป็นคนสร้างทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอย่าเอาความคิดความเชื่อมาบังคับกันเขาถึงไม่มีรัฐศาสนาเขาจะไม่มีครับประเทศไทยยังมีนะวันพระห้ามกินเหล้าอะไรของมันห้ามซื้อขายเหล้าแล้วก็ช่วงหนึ่งนะบอกว่าประเทศไทยอะ่ะไม่ได้ระบุว่าปพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจําชาติแล้วก็ไม่มีศาสนาประจําชาติแต่จริงแต่จริงแล้วในทางปฏิบัติพุทธเป็นศาสนาประจาชาติมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ระบอบเผด็จการนี่จะหนุนศาสนาระบอบเผด็จการจะเอาศาสนาความเชื่อมาใช้เป็นเครื่องมือเหมือนชูรัธิรักชาติรักชาติแต่ไม่รักประชาชนรักชาติแต่ตัวเองรวยสุดในโลกประชาชนโจนเอาโจ้เอารักชาติแต่ให้ทหารมายึดอำนาจของประชาชนเนี่ยรักศาสนาเหมือนกันครับรักศาสนาแต่ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือหลอกเอาเงินบางทีแทนที่จะไปวัดทำบุญ กลับให้พระมาทาบุญให้ตัวเองเนี่ยหลวงพ่อคูณต้องเอาเงเินไปถวายเจ็ดสิบสองล้านเนี่ยมันรักศาสนายัางไงรักศาสนายัางไงครับสังฆทานไม่ยอมตั้งรักศาสนายัางไงสงลูกน้องควายสมชื่อคคสชเนี่ยไปรังแกพระทั้งทนที่เป็นพระที่คนเขานับถือมากที่สุดนะคือไอ้ที่เรียกว่าพุทธไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะแต่ที่เขาเรียกว่าหลวงพ่อพระธรรมชโยเนี่ยเป็นพระไทยที่ดังที่สุดในโลกนะครับ มีสาขาร้อยห้าสิบแห่งมันยิ่งใหญ่อลังการก็เหมือนเหมือนโลเหมือนวัติกันบางคนอาจจะไม่ชอบพิจวัตใหญ่โตนะแต่สิ่งนั้นคือสิ่งที่เขาทำตามความเชื่อของเขาอ่ะใช่ไหม,มเขาา้าร่าเราจพักไหมฮะเ<ะ>ราชะพักด้วยความเชื่อมันไม่ใช่ครับราชะพักมันถ่ายเงินเราไปมันเอาไปแดกไอห้าสิบล้านนี่มันก็จ้างก็รู้ๆก,กันอยู่ครับเขามีความเชื่อในความบริสุทธิ์ในเรื่องสมาธิอะไรของเขาแล้วแต่นะ มันก็แล้วแต่เป็นความเชื่อแต่เขาไม่เด้บังคับแล้วก็ไม่ได้มาเอามาเป็นหลักมาบังคับคนนู้คนคนนี้พูดถึงจริงนะเขายังดีกว่าจำลองอกีกถ้ามันมายุ่งเรื่องการเมืองเขาไม่มีลักษณะที่จะเอาศาสนามาบังคับใช้เป็นกฎหมายเท่าที่ดูก็ไม่มีนะครับเขาก็เชื่อไอ้คนที่มันเชื่อเพราะว่ามันไปสถานที่นั้นแล้วมันก็เชื่ออ่าแต่ว่ากลุ่มคนที่เขาศรัทธาธรรมกายเขาพยายามจะทําให้พุทธเป็นศาสนาประจําชาติอยู่นะครับ อันนี้เป็นลงสนามลงคิดยังไงครับที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้หรอกมนแสดงถึงความครับแคบศาสนาทุกาศาสนาเป็นสามประจําชาติไม่ได้ครับ,รบเพราะรจริงแล้วเราไม่มีาศาสนาพุทธอยู่แล้วอืมไอ้สิ่งที่ทําทุกวันนี้มันไม่ใช่พุทธเนี่ยศาสนาพุทธมีอยู่คําเดียวครับก็คือการใช้เหตุใช้ผลเท่านั้นเองาศาสนาพุทธสอนอยู่ประโยคเดียวนะใช้เหตุใช้ผลจบเยธรรมาเหตุตุปปภาวันนี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์คาถาเดียว คือคุณจะทําอะไรก็แล้วแต่นะมันหลักวิทยาศาสตร์คุณหาต้นสายปลายเหตุว่าเหตุปัจจัยทําไมถึงพูดนะครับเพราะสาสพุทธเน้นเหตุปัจจัยประกอบขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปเมื่อเหตุรวมกันครบอย่างยกตัวอย่างว่ามีออกซิเจนมีเชื้อเพลิงมีอุณหภูมิมันก็จะจุดเป็นไฟถ้าขาดอะไรถึงเอาน้ำไปลาดมันก็จะไม่มีอ,มอันนี้คือหลักศาสนาคือพุทธคือการค้นพบพิธีรีทองต่างๆมันเป็นพราม์ครับ แม้แต่ที่ไปยกนู่นยกนี่นะไหว้น้ำสามวันสามคืนเนี่ยนะไอ้อะไรพระมหาชนกมันก็ไป่ใช่พุทธนะทุกอย่างเนี่ยคือไปอยู่ห้าพันปีห้าร้อยปีเกิดมาเก้าเจ็ดเก้ามันไม่มีเขาออกจากท้องแม่ไม่ใช่พุทธความเป็นพุทธคือสติปัญญาที่เกิดครับพุทธิกริมพิธีกรรมต่าดวมัก็ไม่ใช่พุทธใช่ไหมครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พิธีกรรมในวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่พุทธใช่ไหมครับเป็นการเสริมความสักสิศรีเป็นการเสริมอัตตาครับแล้วจะมีไปทําไมอ่ะก็มันทำ,ทำตามตามกันมาเพราะฉะนั้นในเมื่อมนุษย์ฉลาดขึ้นนะาศาสนามันต้องเปลี่ยนครับอืมต้องเปลี่ยนให้สอดคล้องความเชื่อไม่ใช่ว่าอว่าวัดไทยหรือไม่ว่าจะนิกายไหนเถรวาทหรือมหานิกายหรือธรรมยุทธ์นะครับก็แสดงว่ามีพิธีกรรมอย่างนี้ก็ไม่ใช่พุทธเนี่ยใช่ไหม จริงๆก็ถือว่าเขาเป็นก็เป็นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ได้ทำาพืให้เดือดร้อนอม,มันเป็นความเชื่อบางคนก็เชื่อผีเชื่ออะไรแล้วแต่เจ้ามงเจ้าแม่เชื่อพิธีอย่างเช่นวันนี้ตำรวจไปจับอืตำรวจไปจับคนที่จะยิงบ้างไฟตำรวจไปจับปรชเขาไม่ยิงจะเป็นอันตราย <คง S 2> ซึ่งร<อ>จริงๆไ,ไม่ยิงบ้างไฟน,นี่แหละเขาบอกเขาจะยิงเป็นยี่สิบนี่อันอรชอมันก็เก่งนะเก่งที่ว่ามันสามารถ บังคับให้คนยิงบ้างไฟได้ถ้าเป็นละมาประชาชิตายคงาก็ไได้อ๋อคือเขาห้ามจัดเอ่อนการห้ามยิงบ้างไฟได้คือเขาจะห้ามอะไรก็ห้ามได้ลงเขาใช้อะไรห้ามสีบสี่ครับเขาก็คงใช้อย่างนั้นแหละใช้สี่สี่ใช้สี่แล้วอย่างนี้อาจารย์เห็นด้วยเหรอครับผมไม่ได้เห็นด้วยผมเล่าให้ฟังว่าเขาคือการไปห้ามผมไม่เห็นด้วยการยิงผมก็เฉยเฉยผมก็ไม่เห็นด้วยคือเมื่อก่อนนี้ก็ไม่มีการยิงครับพอมีการยิงหรือเมื่อก่อนนี้ก็ไม่มีพญานาคพญานาคมันมาเกิดทีหลังเกิดเพราะคน เกิดทีแรกเกิดด้วยกล่องไม่ขีดไฟมั้งไม่ใช่คลุงไม่ใช่เลยคือทุกอย่างนี่คุณจะเชื่อยังไงก็แล้วแต่นะถ้าคุณเชื่อแล้วสบายใจเชื่อแล้วมีคนไม่นั่งดูแหล่งท่องเที่ยวขายของดีคุณก็ทำไปเถอะเหมือนกับต่างชาติเขาเชื่อวมีเนสซี่ที่อิตาลเชื่อวันมีคริสต์มาสก็เชื่อไปที่คุณมีซันตาคอตกวางเรนเดียร์ขี่ไปทำหนังว่านี่นี่ก็เชื่อไปสโนไวท์คุณเชื่อก็เชื่อไปไม่เป็นไรคุณเชื่อวมีคริสต์มาสจนมีหนังที่ว่าคันตาคอตงไม่มีจริง ถามผมว่ามีจริงไหมผมบอกว่ามันก็ทุกอย่างมีหมดแล้วครับถ้าคุณเชื่อว่ามีมันมีหมดแล้วเหมือนคุณเชื่อว่ามีเทวดามีสมมุติเทพมีพระเจ้าอยู่หัวมันคุณเชื่อก็มีถ้าคุณไม่เชื่อมันก็ไม่มีครับเพราะจริงๆนะมันกินมันมันกินแล้วมันก็ขี้เหม็นเหมือนเล่าหละก็ต้องเชื่อสิครับไม่เชื่อเขาจเข้าคุกใช่ไงเพราะฉะนั้นศาสนาจริงๆก็คือการบังคับจริงๆศาสนาคือการบังคับนะครับศาสนาเนี่ยกับศิทธิภาพมันห่างกันนะ มันบังคับว่าถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะต้องเป็นคนเลวเหมือนถ้าไม่มีกษัตริย์แล้วคุณจะอยู่ไม่ได้ซึ่งไม่จริงนะเฮ้ยแต่ศาสนาก็าไม่ได้เป็นกฎหมายมันก็ไม่ได้บังคับนะครับใชม่มันจะบังคับต่อเมื่อเป็นกฎหมายเพราะ,ะรฉะนั้นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยหรือมีกษัตริย์มันจะต้องบังคับศาสนาเข้มแข็งขึ้นมันจะกําหนดแล้วว่าต้องส่งเสริมพุทธยิกายเทราวาทเนี่ยซึ่งมันเลอะเทอะไปใหญ่เพราะตัวพุทธเองก็ไม่มีเทรวาสยิ่งไปกันใหญ่เลยครับความจงรักภักดีของคนไทยเป็นศาสนาหนึ่งหรือเปล่าครับเป็น เขาถึงเรียกราบอบภูมิพพลไงคือไอ้ระบอบที่ปัจจุบันรัชกาลที่เก้าภูมิพลอยู่เนี่ยนะระบอบนี้ไม่เคยมีในยุคใดสมัยใดนะยุคที่รุ่งเรืองที่สุดสมัยรอห้าก็ไม่มีอย่างนี้นะรอห้าเขายกเลิกหมอกกับถ้าเป็นรอสีนี่เขาจะ,จะเคารพเฉพาะรอสี่คนเดียวนะครับมไม่ใช่ลูกรอสีหลานรอสี่องค์ทีปังกรองอะไรอะไรสิริีพาวสี่ิีวันวะลีอะไรนี่ กิจการนี่เขาไม่มีนะครับองพงองพาองคสมน,นี่ยเขาไม่มีเขามีองคเดียวคือกษัตริย์องคเดียวอืมแล้วที่จริงกฎหมายเขาก็หยอกเอินกับเจ้าได้ครับแต่สมัยนี้มันเป็นระบอบที่มันแปลกเขาถึงเรียกภูมิพลลิซึมหรือระบอบภูมิพลไอ้บองซึ่งหลวงวานามีระบบทัศศิลไหมมีก็แล้วแต,แต่แต่ระบอบถ้ามีระบบทักษิณจริงระบอบภูมิพลตายไปแล้วนะ <c oughs> มันจะซ่อนระบอบไม่ได้นะครับ คือระบอบไมายถึงอะไรตอนที่คุณทักษิณอยู่ในอํานาจเนี่ยก็ซ้อนระบอบอยู่ตลอดไม่ไม่มันไม่ได้ซ้อนระบอบระบอบต้องกลุ่มคูในอำนาจจริงทักษิณอยู่ได้เพราะทักษิณเอาใจระบอบทันหลกเรียกว่าเอมทักษิณจะแต่งตั้งใครก็แล้วแต่นะอำนาจสูงสุดก็อยู่เขาอยู่ดีคือในส่วนหนึ่งเนี่ยทักษิณต้องรับใช้เจ้าแน่นอนครับต้องรับใช้เจ้าต้องเข้าหาเตมแล้วจะเซ็นอะไรตัวนี้อะไรแม้จะเชื่อว่าต้องแต่งตั้งคนนี้แต่งตั้งคนนั้นนะ คนนี้เขาไม่เอานะแล้วแม้จะไปขอว่าเอาเพชรไปคืนเดี๋ยวซื้อให้เขาไม่คืนเขาโมโหอีกคือรู้ว่าเขาอมเพชรก็ยังเอาคืนไม่ได้แล้วจะพูดก็พูดไม่ได้แล้วอย่างนึงนะคือเขาพูดแล้วนิดเลยคุณต้องทําตามรอกว่าตอนสองห้าสี่แปดสี่ธันวาหรือห้าธันวาเขาบอกว่ากษัตริย์ก็วิจารณ์ได้ใช่ไหมทักษิณต้องรีบไปถอนฟ้องสนธิริมเลยอืมแล้วกษัตริย์บอกว่าสารเนี่ยเรื่องตั้งพักเดี๋ยวมิชาทิพย์ไตย สารต้องไปรวมกันนะไปคิดถ้าทําไม่ได้ให้ลาออกคือกษัตริย์เนี่ยมันพูดทุกอย่างซึ่งมันเป็นระบอบจริงๆก็คือว่ากษัตริย์เนี่ยคุมศารคุมทหารได้ไกลไกรักสําคัญนะครับคือทหารคืออํานาจกฎหมายตํารวจสารเนี่ยใครกุมมันได้จริงจะเป็นอำนาจที่แท้จริงครับเพราะฉะนั้นตอนหลังๆนี่นะยิ่งห่างไปใหญ่เลยซึ่งที่จริงอะนะสมัยทักษิณจริงๆอะนะเสร็จอยู่แล้ว อืมเพราะสมัยนั้นจริงๆนะมันมีสารรวมอยู่แล้วครับเพียงแต่ครั้งแรกมันพลาดตัดสินแปดต่อเจ็ดชนะคะแนนเดียวถ้าอีกคะแนนนึงเปลี่ยนทักษิณเพืคือคือ,คอต้องถามก่อนว่าตอนนั้นคือสถาบันกษัตริย์กับทักษิณยังมีความสัมพันธ์อันดีกันอยู่ใช่ไหมครับถึงได้ถึงได้รอดหนึ่งเสียงแบบเป็น MPT อะไรไม่มีไม่มีรอระแต่ว่าเขายังเตรียมไม่พบผมมีโอกาสไปคุยกับตุลาการบางคนหนึ่งนะไม่อยากจะเอ่ยนามหนึ่งในเก้าหนึ 9, ่งในเท่าไหร่นะหนึ่งในสิบห้าเนี่ย เขาก็บอกว่ามันไม่เป็นธรรมมาเล่นนั่นเลยนี่เขายังคล้ายๆถ้าเป็นสมัยนี้เ,เสือดแดงสมัยนี้ยังไม่มีเสื้อแดงนะสมัยที่ตัดสินคนณีสุขหุน้นเนี่ยชนะคะแนนเดียวโดยที่ว่าคนวงในบอกว่าไปจ่ายเงินแล้ววางนเขาจ่ายแล้วเขาวิ่งเต้นอืคุณหญิงเนี่ยจ่ายประจํานะครับคุณหญิงของคุณทักษิณเนี่ยจ่ายประจําอัตราปกติครั้งละห้าสิบล้านคุณหญิงที่เป็นขายใหญ่นะครับถ้ามีการประมูลต้องสิบล้านขึ้นไปค,คนอื่นล้านสองล้านห้าแสนแต่คุณหญิง คุณหญิงอ้อเนี่ยห้าสิบล้านร้อยล้านเป็นสิบล้านทั้งนั้นคือคุณหญิงอ้อเขาก็มีเชื้อเจ้าใช่ไหมครับป้อมเพชรอะไรนี่หรือเปล่าจริงๆหน้าป้อมเพชรก็เชื่อห่างๆเขาก็มีอยู่บ้างอืมแต่ที่จริงอ่ะคุณหญิงอ้อเขาค่อนข้างที่ว่าทําหน้าที่แทนแม่อืมเขาดูแลในบ้านเพราะนั้นเขาจะค่อนข้างมีวุฒิภาวะสูงทักษิณเขาเรียนหาอะไรไม่ใช่เขาเออยังเรียนเซนโยอยู่เลย อตอนที่ไปเจอกันครั้งแรกนะครับคุณหญิงอ้อเขาจะเป็นแม่บ้านจริงๆเลยนะครับเขาจะดูแลทุกอย่างแล้วคุณหญิงอ้อเนี่ยเป็นคนเตือนว่าอย่าเล่นการเมืองนะพ่อนะอย่าเล่นนะทักษิณก็บอกรวยแล้วบอกให้รวยก่อนค่อยเล่นรวยแล้วก็อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะจนในที่สุดต้องขอ,อยาอืต้องขอ,อยาเพราะว่าคุณหญิงอ้อเขาไม่ยอมบอกว่าเนี่ยทําขนาดนี้นะเราทันดีขนาดนี้นะกษัตริย์ยังไม่เห็นใจเราเลย มันหลอกใช้เราอ่ะก็ดำไปทวงเพชรอะไรเขาน่ะไม่ใช่ความหวังดีครับคือทักษิณเนี่ยไปเชิญกาาษัตริย์มาทุกประเทศหกสิบปีมีอยู่ประเทศหนึ่งกำลังจะล้มเลยไม่มาอีกประเทศคือซาอุเขาไม่มาครับม,มึงโอมเพชรกูนะครับแล้วเสร็จแล้วมึงยังไปแต่งตั้งคนที่ฆ่าอลูเบลี่อีกคุณประยุทธ์ประยุทธ์เขาก็ไปถามพระราชนีแล้วพระราชนีก็บอกไม่ได้เอาไปก็มีเยอะแยะอยู่แล้วฮะ เขามีเยอะแยะใส่ไม่หมดอยู่แล้วทักษิณก็คิดมันว่าแล้มึงมีเยอะทำไมไม่คืนเขาไปกูซื้อให้มึงใหญ่กว่าเดิมเขาบอกว่าไม่ได้เอาไฟเอาขนาดเท่าเดิมสองอันแล้วเอากาตาช่างติดให้เลยเขาไม่เอาไปญแค่มีคนเอามาให้ใช่อันนี้พูดถูกจริงๆเขาไม่ได้เอามีคนไปให้ครับแลวจริงๆนะครับผมผมพูดตรงๆอ่นะครับพระราชินีเชื่อว่าตัวเองเป็นสิลป์อยุไทยครับพระราชินีเชื่ออออววว่าาาตตัััเเเงงงป็นจจขูรริคบ เชื่อว่าตัวเองเป็นแมร,นนรี่เองตัวเน็ตเป็นโลถไอเรื่องไตทตนิคเคยดูไหมที่มันโยนเพชรลงลงทะเลชาติไทยายเป็นแมรี่เองตัวเน็ตก็ดีครับเขาเขาเชื่ออย่างนั้นก็ดีครับขนาดในหลวง<ด>เองยังยเชื่อว่าขาวพิหานต์เป็นของไทยเลยให้วีระไปทวงอ่ะไฟเย็นพบประชาชน,ชน